นะมาดู วิธีการผูกเชือกนะฮะ กันแบบชัดๆเลยเนาะ กันแบบ หามุมกล้องตรงไหนดี หามุมกล้องตรงไหนดี หามุมนี้นะครับ เทคนิคนะครับเห็นไหมอันนี้ผมผูกไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้กลับมาเลิกงานถอดรองเท้านะครับ เห็นไหมครับมันก็เหมือนเงื่อนกระตุกที่ของเราธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ วิธีผูกครับแล้วก็มัดเหมือนเงื่อนพิรอดนะครับ มัดอย่างเงื่อนพิรอดนะเหมือนเรามัดเงื่อนปกติธรรมดาแต่เพียงแค่นะครับ เราเอาเนี่ยนะครับห่วงเนี้ย พันสอดเข้าไปอีกหนึ่งรอบ นะครับ พันเข้าไปอีกหนึ่งรอบโดย พันเข้าไปทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง ห่วงทั้งสายนี้นะครับพันเข้าไปอีกหนึ่งรอบแล้วก็ดึง มันก็จะเกิดเป็น สองห่วง เห็นไหมครับ ก็อยู่แน่นไม่มีหลุดเหมือนการล็อกสองชั้นเนี่ยฝั่งนี้เห็นเหมือนกัน ครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนวิธีเราผูกเงื่อน ที่เราผูกรองเท้าทั่วไปนะครับเพียงแต่นะครับ เราเอานะครับห่วงตัวนี้ เข้าไปวนเข้าไปอีกหนึ่งรอบ นะครับ วนเข้าไปอีกหนึ่งรอบ นี่แหละ เชือกยาวจะทำง่ายนะครับ แล้วก็ดึง เห็นไหมมันจะเกิดการรัด สองจุดนะครับทำให้เกิดความแน่นหนาขึ้น ครับ นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบ นะครับ ก็เช่นเดียวกัน นะครับก็ไม่ยาก นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็ ทำเหมือนกันจัดสาย อะไรให้ดี นะครับ เงื่อนนะครับ ผูกมัดหนึ่งรอบ จากนั้น ทบเป็นบ่วงนะครับทบเป็นบ่วง มามัดเหมือนเงื่อนกระตุก หนึ่งครั้งเห็นไหมครับ แกะห่วงนี้แล้วก็วน วนเข้าไปอีกหนึ่งรอบ มันจะกลายเป็น สองบ่วงเห็นไหมครับ สองบ่วงใกล้ๆเห็นไหม สองอัน มันก็เกิดการรัด มากขึ้นไม่มีหลุด นะครับไม่มีหลุด นะครับ ครับ นี่คือเป็นเทคนิคนะวิธีการรัดเชือกรองเท้านะครับให้อยู่นะครับไม่หลุดนะครับส่วนใหญ่นะเราเวลาวิ่งเวลาออกกำลังกายนะเชือกมัดเชือกรองเท้าหลุดบ่อยมากถ้ามันไม่เป็นระบบ auto lock อะไรแบบเนี้ยนะครับหรือเป็นเชือกที่มันไม่ใช่ตัวรัด ล็อกอัตโนมัตินะครับ หลุดบ่อยมากนะนี่คือเทคนิคนะวิธีในการผูกเชือกรองเท้านะครับ จะขอแนะนำครับก็ดีนะครับ ถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจวนดูหลายๆรอบครับ จะได้เข้าใจนะครับ ฝากมีประโยชน์ฝากกดแชร์ครับ ถ้ามันไม่ดีหรือยังไงคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ ขอบคุณจากใจครับ เชื่อจ่า